สภาพทางลงครับรถยนต์นี่หมดสิทธิ์เลยครับแบบนี้ ไปค่อยๆลงไปครับ นี่ครับสภาพหมาย ครับโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ลงมาถึงหน้าหมายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างล่างครับ ประมาณนี้ครับหมาย ครับ เดี๋ยวเราจะลงกันตรงนี้นะครับ ช่วงนี้น้ำน่าจะตื้นหน่อยผมสังเกตดูว่าช่วงนู้นอาจจะ น้ำลึกครับ ตามหาปลานิลน้ำไม่น่าจะลึกมากครับ ถ้าน้ำลึกๆปลานิลก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่เหมือนกัน <laughs> ไปเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เปิดหมายใหม่ครับหมายนี้ซิงๆเลยครับ ครับตอนนี้ก็ ลงชุดแรกครับ ซิงๆเลยครับเปิดหมายแล้วก็ <coughs> ลงเบ็ดเป็นชุดแรกเลยครับเหยื่อปลาไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ แล้วไม่รู้มันจะกว่ามันจะกินเหยื่อเรานี่คงต้องใช้เวลาครับหมายแรก เปิดหมายใหม่ๆเลยครับไม่มีใครมาตก ก็มีรอย ตกตรงนู้นครับ บ่อนี้ไม่รู้ว่าน้ำมันเคยแห้งหรือว่ายังไงหรือเปล่า มาแล้วครับมาแล้วปลา เปล่าตัวแรก มาแล้วครับอย่างน้อยก็ เห็นปลานิลแล้วตัวง ไป เก็บก่อนครับ เดี๋ยวตัวใหญ่ก็มา ถ้ามีนะ เยี่ยมเยี่ยมอุ้ย ปลานิลแล้วครับท่านผู้ชมว้า ไซส์ไม่โตแต่ก็เอาได้อยู่ไป ไม่ทันครับท่านผู้ชมว้า เอาใหม่น่าจะตัวใหญ่อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย จะลุกเดี๋ยวมั้งครับเนี่ย อย่างนี้ไซส์อยู่ครับ ก็ไม่ได้ขี้เลเท่าไหร่นะ ไซส์ทอดอยู่ครับ ไปตามไปเรื่อยๆครับเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว มีอาการอยู่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้มีอาการนะ เนี่ยครับท่านผู้ชมปลา <laughs> มีแต่ไซส์นี้ครับ ไม่เป็นไรเก็บครับวันนี้ ถือเอาอันนั้นแล้ว เอ้ย นี่ อยู่ไหมเนี่ย โอ้คันนี้ไม่อยู่ครับ ไม่เป็นไรเก็บ โอเคครับตอนนี้ก็ เริ่มมาเรื่อยๆครับ หวังว่าจะมีไซส์โลมา ไป ครับท่านผู้ชมตัวนิดเดียวครับท้องป่องเลย โอ้ ไปเก็บให้หมดครับ นี่ครับไซส์เนี่ยครับโอ้ น่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะเนาะ โอ้ยเข้าเรื่อยๆครับท่านผู้ชม มีแต่ไซส์ปลาเค็ม <laughs> ไปเก็บไปก่อนครับ โอเคครับตอนนี้ก็เหยื่อของเราหมด ครับ วันนี้เอามาแค่ลอง เช็คหมายดูนะครับเอามาไม่เยอะ วันนี้ก็มีแต่ปลานิลเล็กเข้าครับปลาใหญ่ไม่รู้มีหรือเปล่า มันก็น่าจะมีแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน แล้วเป็นลงเหยื่อวันแรกด้วยครับวันนี้ก็ ไปตามดูชุดนี้ครับ ชุดนี้ชุดสุดท้าย ถ้ากินก็เก็บเบ็ดกลับบ้านครับวันนี้ กินคันไหนเก็บคันนั้น ขอตามกันอีกสักพักหนึ่งครับไป สับดูดิสับดูดิคันสุดท้ายคันสุดท้าย อย่าบอกว่าโดนปลาใหญ่ มันก็ไม่ใหญ่แล้ว แต่ก็หนักอยู่ อะไรแล้ววะ เฮ้ย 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 ปลาทู ทูตะเพียนโอ้ ฮ่าฮ่า คันสุดท้ายเลยครับกำลังเก็บเบ็ดกลับบ้าน มาทีละคู่เลยกินตอนเย็นปลาตะเพียน มา ได้อยู่ แจ๋ว เดี๋ยวมาดูผลงานของเราวันนี้ครับ <laughs> ปลามีแต่โอ้โห ไซส์ big big ประมาณเกือบ100ตัวโลเลยมั้ง <laughs> โอ้ เยอะมากครับแต่ว่า ไซส์มันเล็กไปหน่อย 2-3 นิ้ว เนี่ยครับ อันนี้ล้วนๆเลยครับผมไป กลับบ้านครับ